สวัสดีนะคะ ร้อนๆแบบนี้เราก็มาทานมะยงชิดนี่ค่ะ ที่คว้านสดๆกันเลย นี่ คว้านเองเลยนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมเอ่ย นี่ โชว์หน่อย อันนี้เราจะทานกับข้าวเหนียวค่ะ อืม บางท่านนะคะ ก็จะเอามะยงชิดเนี่ยไป ยัดไส้ด้วยข้าวเหนียวนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอามะยงชิดที่ที่เราคว้านออกแบบนี้แล้วนะคะ ยัดไส้ด้วยข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเอามะยงชิดนะคะ ที่เราคว้านแบบอย่างนี้ค่ะ คว้านอย่างสวยงามเลย แล้วเราก็เอาข้าวเหนียวมูนนะคะ ที่ราดด้วยน้ำกะทิแบบนี้นะคะ เชื่อว่าลูกค้าหลายท่านต้องหิวแน่ๆเลย ยัดไส้ใส่ลงไปข้างในค่ะ แบบนี้ อันนี้หน้าร้อนนะคะ เดือนเมษาเนี่ย ก็จะมีพวกข้าวเหนียวมะม่วง แต่เราสวนเราก็มีข้าวมะม่วงนะคะ แต่ว่าวันนี้อยากทานมะยงชิดกับข้าวเหนียวก็เลยเอา มะยงชิดมาลองยัดไส้ด้วยข้าวเหนียวแบบนี้ดู จะได้ทานแป้งน้อยๆหน่อยค่ะ จะได้ลดน้ำหนัก ทานแป้งเยอะก็น้ำหนักขึ้นนะคะ ก็เลย อ่ะ ทานมะยงชิดเยอะๆ มะยงชิดเรามีเยอะเราก็ทานมะยงชิดเยอะๆ ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ นี่แบบนี้ นี่จะไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่แค่นี้พอ แล้วเสร็จแล้วเราก็ทานเลยค่ะ นี่ ใหญ่มากๆเลย ลูกนี้ นี่ค่ะข้าวเหนียวยัดไส้อย่างนี้ ทานให้ให้ทุกท่าน หิวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ มันจะมี ความมันของข้าวเหนียวนะคะ เนี่ย ข้าวเหนียวมูนมันจะแบบเยิ้มๆอย่างนี้ อืม เนี่ยค่ะ แล้วก็เพิ่มไปหน่อย ตอนแรกว่าจะไม่ทานแป้งเยอะ แต่แบบข้าวเหนียวอร่อยมาก ทานกับมะยงชิดเยอะๆแบบนี้เลย อืม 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 <laughs> อร่อยแล้วฟินมากค่ะ อืม อร่อย วันนี้ก็เอามายั่วๆกันแบบนี้นะคะ ลูกค้าอาจจะแบบหิวเลย ถ้าหิวก็ต้องมาที่สวนค่ะ แล้วก็มาซื้อมะยงชิดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ไปคว้านกันแบบนี้นะคะ <laughs> ค่ะ ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ มักจะชอบถามว่าทำไมมะยงชิดของที่สวนเราเนี่ยถึงมีความหวานแบบ หวาน หวานชนิดที่ว่าหวานมากจนแบบเกือบจะเป็นมะปรางเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าการที่มะยงชิดของที่สวนเราอะนะคะ เข้ามาใกล้ๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่าเครื่องบินมา แป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ การที่มะยงชิดของที่สวนเราอะนะคะ เขามีความหวานแบบเนี้ยนะคะ มันก็เกิดจากการดูแลเหมือนกันนะคะ และ และบางท่านนะคะ เอ่อ ที่ปลูกมะยงชิดเหมือนกัน แต่ว่ารสชาติเขาไม่หวาน บางท่านอาจจะเคยซื้อนะคะ ซื้อ ซื้อ ซื้อสวนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้ว แล้วเคยมาเล่าให้ฟังบอกว่าทำไมบางที่มันไม่หวาน ถ้าซื้อต้นไปปลูกแล้วจะหวานเหมือนกันไหม อยากบอกว่าหวานเหมือนกันค่ะ อยู่ที่การดูแลของแต่ละท่านเลย อย่างที่สวนเนี่ยเราก็จะใส่ใจมะยงชิดของเราเป็นพิเศษนะคะ ก็คือว่า อ่า ที่บ้านเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาการให้น้ำและรดน้ำและบำรุงนะคะ ช่วงไหนเราต้องรู้ว่าช่วงไหนจะต้องให้น้ำมาก ช่วงไหนจะต้องให้น้ำน้อยนะคะ แล้วก็มีการบำรุงใส่ ปุ๋ยชีวภาพ ใส่น้ำหมักสูตรที่เราทำเองนะคะ เป็นน้ำหมักจากผลไม้นะคะ แต่บางท่านบอกว่าถ้าเราเก็บสุกจัดมันก็หวานเหมือนกัน อาจจะไม่หวานเหมือนกันค่ะ ในการที่เราปล่อยให้ลูกเขาเป็นน้ำตาลแล้วบางส่วนอาจจะไม่หวานก็ได้ แล้วแต่ว่าการบำรุงต้นนั้นเป็นยังไงนะคะ ซึ่งทางสวนก็มีเคล็ดลับ ถ้าทุกท่านอยากรู้ก็ต้องลองไปคุยกับ คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าบางทีเราทำ เราทำอาชีพนี้เนาะ เรา เราเปิดเผยทุกอย่าง ซึ่ง ซึ่งต้องเข้าใจว่าทุกอย่างมันมี เขาเรียกอะไร ขีดจำกัดในการบอกเล่า <laughs> ใช่ไหมคะ บางท่านบอกว่า เอ้ย ทำไมไม่บอกหมด บางทีก็อยากให้ลูกค้ามาซื้อที่สวนเราอะค่ะ เพราะว่าที่สวนเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์ทูนเกล้านะคะ เป็นมะยงชิดพันธุ์ทูนเกล้าที่เขามีความเนื้อแน่นลูกใหญ่นะคะ แล้วเป็นพันธุ์ดีเลยค่ะ พันธุ์ดี พันธุ์ดีเกิดจากต้นพันธุ์ที่ดีค่ะ เมื่อนำไปปลูกแล้วลูกจะไม่กลายพันธุ์นะคะ ตอนที่เริ่มปลูกใหม่ๆเนี่ยต้นเขาอาจจะเล็กเล็กนะคะลูกค้า ซึ่งในการออกลูกมาเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าไข่ไก่เลยทีเดียวนะคะ ก็คือเขาจะต้นเล็ก ลูกเขาก็จะเริ่มออกมาเล็กๆก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวแทรกภาพให้ดูแล้วกันนะคะ
สำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อต้นพันธุ์ของเราไปปลูกแล้วนะคะ แล้วบังเอิญว่าเขา ลงดินแล้ว เราดูแลเขาอย่างดี มีสแลนคุมให้ต้นเขาบังแดดต้นมะยงชิดก็จะเจริญเติบโตจนสามารถที่จะออกลูกได้นะคะ
ต้นมะยง
แล้วพอลูกค้าสังเกตดูลูกมะยงชิดที่ออกลูกเนี่ย บางท่านก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไม ซื้อมาปลูกแล้วทำไมไม่ใหญ่เท่าไข่ไก่เลยนะคะ อ๋อ อันนี้มีคำอธิบายนะคะ ก็คือว่า ต้นเขายังเล็กอยู่นะคะ ขนาดของลูกเขาอ่ะก็จะยังไม่ได้สมบูรณ์มากขนาดที่ว่าจะแบบ ใหญ่จนเท่าไข่ไก่เลยนะคะ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่เลยค่ะ ลูกค้า ลูกค้าบางท่านนะคะ เคยแบบหลังไมค์มาถามว่า อาจจะเป็นมะปรางหรือเปล่า ซื้อผิดมาหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะคะ ให้รอคอยนิดนึงนะคะ รอคอยให้ต้นเขาเนี่ยเจริญเติบโตต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วทีเนี้ยจะสังเกตได้เองว่าอย่างต้นแบบห้าปีหกปีเจ็ดปีเนี่ยลูกเขาจะเริ่มใหญ่ขึ้นนะคะ อย่างที่สวนเนี่ยก็จะมี ต้นมะยงชิดของเรานะคะ ที่ ต้นใหญ่แล้วมีทั้งลูกขนาดไซส์จัมโบ้ไซส์กลางไซส์เล็ก มันก็จะมีหลายไซส์ปะปนกันไปนะคะ ลูกค้า อันนี้ไม่ต้อง เอ่อตกใจนะคะ เอ๊ะซื้อมาผิดหรือเปล่า เรามันกลายพันธุ์หรือเปล่า มันไม่กลายพันธุ์นะคะ เพราะว่ามาจากสวนเรา ถ้าซื้อจากสวนเราเนี่ยมันไม่กลายพันธุ์ค่ะลูกค้า เพราะว่าที่สวนเรานะคะ เราทาบจากต้นแม่พันธุ์ ของที่สวน ที่สวนจะปลูกแค่มะยงชิดพันธุ์ทูนเกล้านะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าพันธุ์เนี้ยเป็นพันธุ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ได้ผลผลิตดีลูกใหญ่กว่าไข่ไก่ค่ะ แล้วก็เนื้อแน่นกรอบหวานดูแลรักษาง่ายปลูกง่ายค่ะ
เฮ้ยแตงไทยไปอยู่นั่นเหรอ เอ้ยเอ้ย <laughs> สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน
สำหรับนี้นะคะก็เป็นต้นมะยงชิดที่สวนเราจำหน่ายอยู่นะคะ บางครั้งนะคะ ถ้าลูกค้ามาที่สวนเนี่ยก็จะมีขนาดต่างๆตั้งแต่ สามร้อย จนถึง สองพัน นะคะ ต้นใหญ่ใส่กระถางอย่างนี้ก็จะราคาสูงหน่อยนะคะ บางต้นก็มีลูกติดนะคะ ในช่วงช่วงนี้นะคะ ช่วงที่เขากำลังติดลูกกันอยู่ บางกิ่งพันธุ์ก็จะมีลูกที่ต้นเลย บางกิ่งก็ไม่มีค่ะ แล้วแต่ บางกิ่งนะคะ อยากจะแนะนำลูกค้านิดนึงนะคะว่าก่อนที่จะมาซื้อเนี่ยให้เตรียมสถานที่ปลูกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ มีน้ำหรือยังขุดหลุมรอไว้หรือยังเตรียมพื้นที่วางแปลนไว้หรือยังนะคะ แล้วค่อยมาเลือกซื้อที่สวนก็ได้ค่ะ อย่างน้อยๆปลูกกล้วยไว้ก่อนนะคะ ถ้าที่ที่มันแบบร้อนแล้งเกินไปเนี่ยเราก็ต้องเตรียมพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อน ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ที่สวนมีจำหน่ายตลอดปีเราทาบกันตลอดปีค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะมาซื้อกิ่งพันธุ์หรือสั่งจองไว้ก่อนล่วงหน้าได้นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อต้นมะยงชิดกิ่งพันธุ์ทุนเกล้าของที่สวนไปปลูกนะคะ ต้นประมาณไซส์แค่เนี้ย ต้นเล็กๆอย่างเงี้ย ก็สามารถออกลูกได้นะคะ ที่สวนเนี่ยเราจะทำให้เขา ออกดอกแล้วก็ออกลูกนะคะ โดยเราเริ่มกันตั้งแต่เดือนกันยาถึงตุลาเลยนะคะ ให้ลูกค้าเริ่มไปพร้อมๆกันเลย เป็นระยะที่ใบเริ่มแก่จัดเนี่ย ต้นมะ ต้นมะยงชิดเขาจะเข้าสู่ระยะการฟักตัวนะคะ แล้วก็สะสมอาหารนะคะ เราก็จะต้องดูแลต้นมะยงชิดในช่วงนี้ด้วยการงดให้น้ำ ถ้าเป็นในที่ลุ่มๆก็งดให้น้ำเลยนะคะ ลดระดับน้ำที่เราให้เพื่ออะไร เพื่อให้พืชเนี่ยฟักตัวนะคะ แล้วก็สะสมอาหาร เขาจะไม่แตกใบอ่อนค่ะ การใส่ปุ๋ยนะคะ เอ่อ เพื่อช่วยให้ต้นมะยงชิดสร้างตาดอกขึ้นมาเนี่ย ก็จะใส่ปุ๋ยให้ เอ่อ ไนโตรเจนน้อยหน่อยนะคะ เอ่อ ไม่ทราบลูกค้ามีความเข้าใจเรื่องปุ๋ย N P K ไหมคะ ตอนเด็กๆอาจจะเคยเรียนนะคะ N P K เนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับต้นไม้ เราต้องเข้าใจเขาให้ลึกซึ้งเลยนะคะ ช่วงที่เขาสะสมอาหารสะสมตาดอก ไนโตรเจนต้องน้อยค่ะ เราต้องใส่ปุ๋ยที่จำนวนไนโตรเจนน้อย โดยปกติก็จะใส่สูตร สิบสอง ยี่สิบสี่ และก็ สิบสอง เค น้อยเหมือนกันนะคะ P จะเยอะหน่อยค่ะ โพแทสเซียมเยอะหน่อย นะคะ แล้วก็งดการใส่ปุ๋ยที่ไนโตรเจนสูงนะคะ ต้น มะปรางที่อายุ สี่ถึงห้า ปีเนี่ย ให้ใส่ปุ๋ย ในอัตรา ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม แต่ถ้าต้นเล็กๆอย่างเงี้ย ยังไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ ทางที่ดีเราใส่ปุ๋ยคอกดีกว่าค่ะ ต้นเล็กๆเราจะเน้นที่การให้น้ำดีกว่าค่ะ เราไม่เน้นปุ๋ยเลยนะคะ ปุ๋ยเคมีที่สวนจะแนะนำว่าต้นเล็กอย่าใส่ค่ะ เพิ่งไปปลูกนี่ห้ามใส่เด็ดขาดเลยนะคะ เรามาเริ่ม แกล้งเขาด้วยการให้น้ำนะคะ เราต้องให้น้ำเล็กน้อยนะคะ ตอนเขาเริ่มแทงช่อดอกประมาณ เจ็ด เซนติเมตรเนี่ยค่ะ เรา เราก็แค่ให้น้ำแค่หน้าดินเปียกนะคะ แล้วก็ให้อย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้ดอกเขามีความสมบูรณ์ ซึ่งจะทำให้ มันติดผลได้ง่ายนะคะ แล้วก็กำจัดแมลงนิดหน่อยนะคะ ก็พ่นสารกำจัดแมลงไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีพวกเพลี้ยไฟอะไรอย่างเงี้ย ที่คอยมารบกวนช่อดอกอยู่ด้วยนะคะ ทำให้ช่อดอกเนี่ย เอ่อ เสียหายนะคะ ในครั้งที่สองเนี่ยเราก็จะต้อง รู้ว่าเมื่อช่อดอกมันยืด ยืดแล้วแต่ยังไม่บานนะคะ เป็นเดือยไก่เนี่ย การปฏิบัติ เอ่อ ดูแลมะยงชิดในช่วงนี้เราก็จะต้อง นำปุ๋ยคอกสดๆมากองในสวนนะคะ เพื่อ เพื่ออะไร ปลาเน่าก็ได้ เพื่อล่อแมลงวันนะคะ หรือว่าผึ้งให้มาอยู่ที่สวนเราเยอะๆ ชันโรงอย่างเงี้ย จะช่วยให้ เอ่อ ผสมเกสรให้กับมะยงชิดของเรานะคะ แล้วต้นมะยงชิดของเรานะคะ ก็จะติดผลได้แบบนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วคลิปหน้าเนี่ยเราอาจจะมีเคล็ดลับดีๆมาแทรกอยู่ในคลิปแบบนี้นะคะ ถ้ายังไง ลูกค้าที่สนใจก็กดติดตามไว้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ